Scoop ของเราในวันนี้นะคะ ปรากฏการณ์ของ Fast and Furious ค่ะ Now Showing นะคะ ภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะคะ Citizenfour ค่ะ และ Home Entertainment นะคะ กับภาพยนตร์เรื่อง Big Hero หก ค่ะ และ Men Women and Children ติดตาม Viewfinder ค่ำคืนนี้ค่ะ
เออ
Oh my god สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
นี่
Viewfinder นะคะ หลายคนอยากรู้ว่าเมื่อกี้คืออะไรเลย
นี่คือรายการคนสื่อกรรมสวัสดีครับอลิส
ไม่ไหวแล้วแต่แนะนำตัวก่อนไหมอ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่ด้วยกันเช่นเคยค่ะอลิสนะคะ แล้วก็พี่ต่อพงษ์นะคะ แล้วก็พี่จีนค่ะ
ครับ วันนี้เอียงทางนี้นะครับ เอียงขวานิดนึง
เอียงเอียงเอียง
อภินันท์หายอ่ะอภินันท์อ่ะ
เอียงอีกทีพี่อภินันท์โผล่มา
ไม่ทัน
มันไปกับรถที่ Fast and Furious บรึ้นไปเลย
เออ เอาละ
ไม่ไปกับรถก็ไปกับช้างอ่ะสองอย่างอาทิตย์หน้ามีนะ
สิงก็ได้ไหมไปไปกับสิงก็ได้
ได้เลย ถ้าไปกับสิงห์จะ
ความอยู่แถวนี้ใช่ไหม
ไปกับช้างพี่ช้างมาอาทิตย์ที่แล้ว
เอาละ
โต๊ะละสามแพ็ค
อืม
เออใช่พี่ใช่ไปกับช้างแต่เมื่อสักครู่ตอนเปิดรายการ
เออ เออ
ค่ะ
มิใช่ตัวอย่างหนังเรื่องใหม่นะครับแต่เป็นคลิปที่ถูก forward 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 ในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ดูเป็นตำนานอยู่
อืม
เป็นตำนานฝั่งโฆษณานะคะเป็นภาพยนตร์โฆษณา
เหมือนกัน อ้าวไล่ฟังแล้วกันครับว่าเป็นหนังโฆษณาจากฮ่องกงเขาโฆษณาเรื่องของการรถไฟเขาบริษัทรถไฟก็
ค่ะ อือหือ
อืม
บอกว่าเนี่ยรถไฟนะมันคู่กับชีวิตเรานะอะไรเงี้ยคอนเซปต์เด็กก็มาต่อขบวนรถไฟเล่นกันในในในป่าครับ
อืม ค่ะ
อืม
โดยขบวนที่เด็กเนี่ยเราก็จะเห็นมีเด็กต่อกันเห็นไหมฮะเล่นรถไฟกันปูนปูนฉึกฉักฉึกฉัก
อืม
ดูธรรมดา
อ่าไม่มีอะไรครับโดยที่ตามหนังโฆษณาที่เขาว่ากันว่านะครับคือขบวนเนี่ยมันมีหกคน
ค่ะ
แล้วคนสุดท้ายที่ปิดขบวนเนี่ยก็คือเด็กคนที่ใส่เอี้ยมไขว้เป็นตัว X ตัวนี้ครับ
อือหือ
แต่พอเราย้อนกลับไปดูในภาพ slow motion ช็อตสุดท้ายก่อนจะตัดมาพี่ต่อยังครับพี่
ว้าย เออยังอ่ะ
ยังครับพี่ แล้วก็จะเห็นว่ามี หัวเด็กก้มหน้าโผล่มา เนี่ยเด็กอ้วน
เออ
อันนี้เด็กอ้วนก่อน
เด็กอ้วนโผล่มา แล้วก็ มายังเธอนี
เฮ้ยเฮ้ยหยุดไว้
่
ลุกขึ้นมาทักทายเราเดี๋ยวนี้
ก้มหน้าครับเขาก้มหน้า
อืม
ก้มหน้า
อยู่น้องคนนี้ไม่รู้เป็นใครเหมือนกัน
มันเหมือนเรื่องผีกัดอย่ากัดตอบไหมมันก็เกาะอย่างนี้แล้วก็กระโดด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 อ่ะ
ทำไมพี่ เออผีแพทผีแพทตีพี่
เออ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 อย่างเงี้ยแหละ
ผีแพทตีหนังไต้หวัน <laughs> เขาเล่ากันต่อนะครับเพื่อให้มันสยองขวัญยิ่งขึ้นอันนี้ไม่แน่ใจนะผมไม่แน่ใจว่าเป็นข้อมูล confirm หรือเปล่านะ
เด็กมันมาถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ว่า เขาบอกว่าหนังโฆษณานี้โดนแบนแล้วก็
อื ม
อืม
จะถ่ายใหม่
อืม
อืม
ถ่ายใหม่ไม่ได้เพราะไอเด็กที่โดนเกาะไอคนสุดท้ายอ่ะ
อืม
ตายอาทิตย์หนึ่งหลังจากถ่ายโฆษณาตัวนี้เสร็จ <laughs> เขาว่ากันว่านะครับ โอเคผมว่าหลังเติมว่ะ
<laughs>
<laughs> ไม่รู้ดิ
ไม่รู้อ่ะ
กลัวป่ะกลัวป่ะอย่างนี้กลัวป่ะ
ตอนแรกผมนึกว่า
ปูนป
ไม่รู้อ่ะ
ผมนึกว่าหูนังใหม่ของผู้กำกับไอ้ไอ้พวกจูออนอะไรพวกเนี้ย
น เออน่าไปทำกันนะ
เออจริง
เออ
The Seven Girl
แล้วทุกคนที่ได้ดูได้ดูโฆษณานี้แม่งก็โดน
เน
ไปด้วย
เกาะหลังอ่ะเออโดยไอ้ไอ้หัวจุกเกาะหลังตลอดอ่ะ
เออ
เรามาต่อกันนะพี่
อืม
เดี๋ยวใครอภินันท์เป็นคนสุดท้ายเพราะมันไม่รู้เรื่องนี้ ที่หน้าเราก็มาเกาะกันแล้วก็อภินันท์อยู่ท้ายนะ
โหย
คุณคุณให้มันทำท่าอย่างเงี้ยระหว่างเกาะแล้ววิ่งอย่างเงี้ยก่อนก็แล้วกันนะ คือทำให้มันทำได้นะ
อ่ะ เอามาเปิดกันให้ดูครับเพราะว่ามันเป็นกระแสหนุกดี
ค่ะ
ฟาสนะครับกระแสฟาส
ชอบเรื่องผี อันนี้สโลว์ที่รถไฟ
สโลว์ของรถไฟ
Fast เนี่ยจะได้คุยกันวันนี้แน่นอนแล้วเราต้องการ เอส เอ็ม เอส เพื่อร่วมพูดคุยในประเด็นเกี่ยวกับหนังเรื่อง Fast and Furious ด้วยครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ประเด็นของเราวันนี้ก็คือ
แสดงความคิดเห็นนะคะถึง Fast and Furious นะคะจะประทับใจภาคไหนก็ได้รู้สึกยังไงดูครั้งแรกโอเคไหมจะชมวิจารณ์หรือว่าไม่เคยติดตามมาเลยก็แชร์กันเข้ามาได้เลยค่ะ
อืม ครับครับ
เพราะมันเกิดกระแสนะบางฝั่งก็บอกว่าไม่เห็นหนุกเลยในอินเทอร์เน็ตนิดหน่อยนะพี่
อืม
อืม
ไม่หนุกเลยแย่เวอร์อะไรก็ไม่รู้
อ่า
ผมเนี่ยไม่ค่อยได้ฟังการวิจารณ์ที่เป็นภาษาไทย
อ๋อ
ว้า
เหนือนี่มาเหนือมาเหนือเขาเรียกมาเหนือ
ว International
ผมเนี่ยดูเฉพาะในไอ
ครับ
เอ็ม ดี บี
นึกว่าอ่านเว็บ
อ่าฮะ
แล้วก็ Rotten Tomato
อือหือ
โอ้โหนี่มัน Rotten ให้แปดสิบ แปดสิบหกแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์น่ะ
อ่า แล้วก็มี Metacritic อีก
แดงแจ๋
อือหือ
เออไม่ต้องติดก็อยู่เนี่ยแปดเก้านี่แหละ
แบบ
ให้ดีหมดเลย
โอ
ดีหมด้เลย
ยดีหมดเลยดีแบบเฮ้ยมันดีขนาดนั้นเลยเหรอวะใช่ไหม
ก็เลยต้องไปเยี่ยมซะหน่อย
อื
นี
ต้องไปเยี่ยมซะหน่อย
ม
่
เดี๋ยวจะมาว่ากันเต็มๆในรายการวันนี้ฉะนั้นคุณผู้ชมรู้สึกอย่างไรกับภาคส่งมาครับจะได้เอามา
ค่ะ ส่งมาเลย
อืมอืม
เป็นประเด็นและจะได้คุยกัน
ผมอะรู้สึกอย่างแรกนะ
ครับ
คือต่อให้พอลวอลเกอร์ไม่ตายนะบทของพอลวอลเกอร์นะมันก็ต้องถูกตัดออก
อืม
เพราะอะไรเดี๋ยวติดตามชม สาเหตุพี่ต่อโคตรเจ๋งฮะ
อืมเหรอ
ว้าว
เจ๋งผมว่าไม่มีใครเอาต่อให้คุณเขียนออกมา list สักร้อยอย่างเนี่ยไม่มีแล้วไม่ใช่อันที่ร้อยหนึ่งด้วยอาจจะเป็นอันที่ร้อยแปด
โห
ผมโคตรทึ่งอะผมรู้
อยากรู้เลยอ่ะ
ผมรู้ตอนวันศุกร์พี่ต่อโทรมาคุยกัน
เออ
ต่อก็บอกว่าเนี่ยพูดอย่างนี้เลยเพราะว่าหลังจากนั้นผมค้างอยู่เงี้ยโทรศัพท์วางผมยังค้างอยู่เลย
ยังไงบทนี้ต้องตัดเออ
แล้วมือแล้วมือ search ไปด้วย <laughs> อยากรู้ว่าเป็นอย่างไรติดตามชมวันนี้นะครับอ่ะมีอะไรอีกไหมมีของรางวัล
มีของรางวัลค่ะ
นะครับสำหรับผู้ที่ร่วมส่งประเด็นมาร่วมสนุกกับเราวันนี้นะครับ
ครับค่ะ
มีแจกตั้งแต่
เริ่มจากเสื้อยืดนะคะ Fast
Fast
and Furious เซเว่น นะคะ
อืม
จาก ยู ไอ พี ค่ะ United International Picture ค่ะ
ครับวันนี้แจกสองตัวนะครับ
แจกสองตัวต้องรอติดตามกติกาด้วยนะจ๊ะ
เอาจริงเหรอมันมีซับซ้อนเหรอ
อืม
ใช่
อ่าเสื้อมันยากหน่อยนะตามมาด้วยโดมินเดมอน
นิดนึงนิดนึง
Demonic ครับ
เดมอน
ไอ้บ้านในนี้มันก็เขียนผิดอยู่ดี Demonic
Demonic
อืม
Demonic เป็นหนังผีนะครับน่าดู
เจมส์วานเอ๊ะคุ้นๆนะ
เอา เจมส์วานก็ Fast ไงพี่
<laughs>
ก็เพิ่งดูหนังมันมาพี่ไอคน
ไม่ คุ้นๆไหม
คนมาเลเซียจริงเขาเป็นเซียนหนังผีเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้กำกับนะ
เออ อ๋อเหรอ
ค่ะ
น่าจะอยู่ใน line producer แหละตามมาด้วย
อืม
Paddington ค่ะ Handmade Distribution ค่ะ
เสื้อยืดอีกหนึ่งตัวครับ
อื
นี่
ม
คุณหมี
น่ารักจังเลย
กิน ไอ้นี่อะไรนะแยมมามาเลด
ใช่แยม
อืม
จริงนะพี่ถ้าพี่ต่อไปดูนะกลับมาบ้านทานขนมปังอ่ะ
ส้ม
<laughs> ว่ากินหมี <laughs> อยากกินหมีย่าง
<laughs> และดี วี ดี ครับมีแจกสองแผ่นด้วยกันนะครับคือ
มี Love Rosie ค่ะ แล้วก็ Date and Switch
และเนี้ยล่ะ
by Home
อันนี้เอามาพูดถึงพี่ไม่แจก ครับ
อ๋อเหรอ
Happy Home Entertainment ค่ะ
แจกไหมอ่ะแจกด้วย
อ่ะแจกแจกแจกอ่ะ
ส่วนอันนี้แจกในช่วง Home Entertainment นะครับ
ภาพยนตร์เรื่อง
เมนกับ
Men
เมนกับอะไรไม่รู้เมนไห ม
Women and Children ค่ะ
Men Women and Children ที่แจกในช่วง
อืม
Home Ent เพราะว่าอลิสดูมาแล้ว
ใช่ดูมาแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวนี้เราจะมาจอยกันใช่ไหมสองช่วง
นะครับ เราจะจอยกันไปทุกอย่างเลยให้ปนกันสกุปสกุปปนกันให้หมดไปเลยสนุกดีนะครับ
Yes
โอเค
อ่ะแล้วก่อนจะไปเรื่องข่าวเรื่องหนังสัปดาห์หน้ามีอัปเดตนิดหน่อยครับ
ครับ
ค่ะ
ดาวร้ายชื่อดังในอดีตพี่ต่อรู้จักไหมครับน้อยโสธรรุ่งเรือง
อืมขอดูหน้าหน่อยได้ไหม
คนไหนอะคนนี้เหรอ
คนนี้เหรอ
โอ้ยจริงเหรอคนนี้เหรอ
เขาบอกว่าเสียชีวิตในคืนที่ผ่านมานะคะ
เข้าบ้านก่อนพ่อหนุ่ม
ด้วยสาเหตุของโรคเบาหวานค่ะ
โอ้ตายแล้ว
หลังจากเข้ารักษาการผ่าตัดขาทั้งสองข้าง แล้วก็พอเข้าไปรักษาปุ๊บไม่ฟื้นเลย แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อ้มานะคะ
โอ โอ
ที่
น้า
เคจำ
โรงพยาบาลพิจิตร
คนเนี่ยเคยเป็นพ่อจาพนม
อ่า
ในเรื่องต้มยำกุ้ง
อ๋อ
โดนยิงโดนยิงหรือ
ภาคหนึ่ง
ไม่ที่อยู่ที่อยู่กับ
โดนแทงวะ
พี่ต่อจะต้องสับสนพี่เพราะแกโดนยิงตายทุกเรื่อง
ช้าง
แล้วเรื่องนี้แกโดนยิงตายหรือไม่โดน
ขนาดแกอยู่ในนเรศวรซึ่งไม่ค่อยมีปืนเนี่ยแกยังโดนยิงตายเลย
ไม่ใช่เออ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 ต้มยำกุ้งต้มยำกุ้งใช่ใช่
แล้วก็เล่นไอ้นี้ด้วยเล่นอะไรนะปืนใหญ่จอมสลัด
ก็โดน
และกระโดนติ๊กเจษฎาพรยิง
อ่า
ก็เม็ด
อ่ะใช่ใช่อันนี้อันนี้ในในในนั้นในในพระนเรศวรนี่ที่
เม็ดเดียวในเรื่อง โดนปืนใหญ่ข้าม
หม่องกระยองประจัง
สุรกันมาพี่ไม่ไม่มีกระยองพี่
อ๋อสลักกันมา
<laughs> สุรกันมาครับอันนี้โดนปืนยิงข้ามลำน้ำสะโตงมา
ข้ามน้ำสโตงเลย
โคตรไกลเลยแต่น้าโดนก็เล่าให้ฟังกันเล่าให้
อ่า
แต่แต่จะบอกว่าเขาก็มีผลงานล่าสุดด้วยนะคะ
ฟังกัน
ทิ้งไว้ค่ะ คือ
คือ
ครัวโต อมตะเถระกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ
อ๋อ
ผลงานกำกับโด้ยสมเกียรติเรือนประพัฒน์นะคะ
โอ
ที่กำลังจะรอต้อนรับวันวิสาขบูชานี้ค่ะ
เป็น เรื่องเป็นเรื่องของสมเด็จพุทธาจารย์โต
อ่
ใช
แต่
า
่
แกเล่นเป็นขรัวตาแสงสาวจากให้
ใช่ค่ะ
โขตาแสงไม่รู้จัก
ขรัวตาแสงวันหนังเรื่องนี้ฉายเลยต้องไปขุด
พา
<laughs> วิสาขบูชาเข้า
ปลอมทั้งนั้นอ่ะ
ครับผม
จริงเหรอพี่
มีอยู่เออเอามา
สม <laughs> เอาที่อยู่ที่ใจ
อยู่ที่ใจอยู่ที่ใจ
อย่าบอกแล้วกันว่าแท้หรือปลอม <laughs> แสดงความเสียใจไปด้วยนะครับกับข่าวการการสูญเสียครั้งนี้นะอ่ะ
ครับ
ครับผม
ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าสัปดาห์หน้ามีอะไรฉายบ้างนะครับ Coming Attraction ครับ
เหตุใดพวกมึงกล้าปล่อยให้ลูกกูถูกเด็ดชีพไปต่อหน้าต่อตา
สำหรับ Coming Attraction ประจำสัปดาห์นี้ไปส่งท้ายหนังในตำนานสืบสานความเป็นไทยกับตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตอนอวสานหงสาปิดฉากภาพยนตร์ที่สร้างกันมาอย่างยาวนานเกินกว่าสิบปีตั้งแต่นางเอกของเรื่องเนี่ยยังเป็นนักศึกษาจนตอนนี้มีครอบมีครัวมีสามีเป็นตัวเป็นตนเดินพุงป่องท้องโยมาโชว์ในหนังพอเหมาะพอเจาะกับเนื้อหาในเรื่องเป๊ะส่วนเรื่องราวและความประทับใจในหนังเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรสัปดาห์หน้าก็ไปติดตามการให้สัมภาษณ์ผู้พันเบิร์ดในช่วง Scoop เอาก็แล้วกันหนังดีมีคุณภาพท่านมุ้ยสร้างจ๋าพนมไม่ได้เล่นสหมงคลฟิล์มจัดจำหน่ายเหมือนเดิมจ้า
เป็นช่วงแบบหรรษาสำหรับคนดูหนังจริงนะครับสัปดาห์ตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมานี้
ค่ะ
เข้าอาทิตย์ละเรื่องละเรื่องละเรื่อง
ใช่
น้อยไปนะ แต่หลังจากเนี้ยพออันนี้ไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวทีเนี้ยเทลงเทลงสนุกสนาน
เออเลือกไม่ถูกเลยอะ
พี่ต่อครับไหนๆก็บุกไปดูฟาสแล้วเอาอาหารหงสา
ขอขอด่าดีแท็กหน่อยนะ
ไปเจอว่าเกี่ยวอะไรพี่
ทำไมอ่ะ
มันบอกว่าคือ ลูกค้าดีแท็กอ่ะ
ครับผม
มันควรจะต้องแบบว่าเห็นเห็นไอ้ป้ายที่บอกว่าตั๋วใบที่สองลดครึ่งราคาหรือซื้อสองแถมหนึ่ง
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง อ่าอ่าอ่า
ครับครับครับ
หรืออะไรเนี่ย
ใช่
ให้มันเอาไปตั้งตรงหน้าส้วม ที่โรงหนัง เอส เอฟ
อ๋อนี่ซื้อไปแล้ว
ซื้อไปแล้วแล้วเดินจะไปเออไปไปแบบไป
แล้วเพิ่งจะเห็น
ไม่และพนักงานไม่ได้บอกเหรอ
เชียร์
เขาไม่บอก
ไม่บอก
แต่ว่าดู
พนักงานไม่บอกหรอก
ไม่บอกพนักงาน
พนักงานบอกตลอด
พนักงานบอกอย่างเดียวว่า นั่งตรงไหนดีคะ
ไม่ไม่งั้นก็ซื้อบัตร เอ็ม เจน ไหมคะ
เออเออเออแ
จริงเหรอ
เติมตังค์เอ็ม
ล้วก็
แคช ไหมคะ
แล้วก็
งั้นหนูโชคดีอ่ะ
พนักงานบอกว่า
หรือว่าเป็นที่เราผิดที่เราวะพี่ผมว่าผิดที่เราอะ
พนักงานบอกผมงี้เลยพี่คะมาทางนี้เลยค่ะ
ครับ
เครื่องขายออโต้มันเจ๊งค่ะ ผมก็ไปยืนกดอยู่ตั้งนาน โอ้ผมว่าเฮ้ย
กูกดนี่กูกดไม่เป็นหรืออะไรวะเนี่ย อ๋อพี่ต่อจะไปซื้อตั๋วมาซื้อ
มันคือคือผมเห็นแถวมันยาวไงแถวมัน
เสียตังค์
อืม
เสียตังค์ไปแล้วเสียตังค์ไปแล้วถึงจะเพิ่งจะรู้ว่า
ยาว อืม
ตั๋วใบที่สองลดได้
อืมตั๋วใบที่สองลดได้ครึ่งหนึ่ง
โอ้โห โคตรช้ำอ่ะ
ช้ำอ่ะ
จริงๆเป็นผมดูหนังไม่รู้เรื่องอะ
แต่ผมถือว่าผมอุทิศให้แก่พอลวอลเกอร์
แค้น โอ้โห
นอกเหนือจากเคราและหนวดที่ว่าจะจะจนกว่าหนังจะออกนะ
สุดยอด dedicate
นี่
เนี่ย
โอ้โหนี่
โอ้โห ดูมีที่มาที่ไปอ่ะ
นี่พี่ต่อ โอ้เล่นเป็นจอห์นแมคเอนโลเลย จะให้โลเขาจะ ทั้งทัวร์นาเมนต์ไม่โกนหนวด
เออเนี่ยแหละ
แล้วปรากฏยืนลงหกสัปดาห์ มาเป็นมาเป็นสุและเลยทีนี้ อ่ะเรื่องเดียวนะครับสัปดาห์หน้ามาดูกันผมก็ไปดูเรื่องนี้เหมือนกัน
อยากไปดูไหมเนี่ยพระพระนเรศวร
ผมจำต้องดูพี่ข้าจำข้าจำต้องดู
จำต้องดู โอ้โห ภาษาไทยมาเต็ม
ยังไงต้องว่ากันอยู่แล้ว
จะคิดว่าจะมีไว้ลายไหม หนุกส่งท้ายอ่ะ
ลายเฉยๆอาจจะมีแต่ไม่น่าไว้ละผมว่าไม่น่าให้ เศษที่เหลือไม่น่าจะหนุกอะนึกออกไหม
เหรอ
อืมคือเราไม่หนุกมาหลายภาคแล้วนะว่าจะว่าไปแล้ว
ไม่ไม่หนุกมาตั้งแต่ภาคสองใช่ไหม
สองหนุกเฮ้
สองก็สามสี่ห้าหกไงไม่หนุกเลยนี่นี่ภาคอะไรนะเนี่ย
โอ้โหช้ำ โดยเฉพาะที่ ราชนาวีอะโอ้โห
นี่นี่ภาคอะไรเดี๋ยวตอบมาก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองอ่าภาคเจ็ด
ยุทธนาวี เจ็ด ถูกปะวะ
เท่าฟาสเลยเหรอ
เจ็ดป่ะเจ็ดป่ะ หกเออหก ไม่รู้งง
เออ
หกหกหก
หกแล้วกัน
เสียใจตายเลย
อืม
เสียเจียง
เดี๋ยวถ้าออกเป็นแพ็คเดี๋ยวผมจะมานั่งอุทิศ dedicate พี่ต่อ dedicate ให้พอลวอลเกอร์นะ
พอก็
เออ
เดี๋ยวผมให้เรื่องนี้ผมนั่งดูทั้งวันเลย
ดูอยู่ผมงอกเลยนะเนี่ย
ทุกคน
อ่ะ
มาที่ภาพยนตร์ในซองของเราในกว่านะคะคำใบ้แรกค่ะศึกต่างไซส์
จ้า
ศึกต่างไซส์
ศึกต่างไซส์
อืม
เขาบอกว่า
หุ่นยนต์ต่อยกันแน่นอนผมรู้แล้วล่ะ
มันตัวเท่ากันพี่หุ่นยนต์ต่อยกันน่ะ
ไอ้นั่นไงหุ่นยนต์เล็กกับหุ่นยนต์ใหญ่
ผม
Real Steel
ผม ผมนึกถึง
เออ
ผมนึกถึง
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
บุ๊กบุ๊กกี้ไนท์
<laughs> อันนั้นมันมันคนละไซส์จริงๆนะเออ เออว่า
อ่ะช่วงนี้ ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปดูข่าวกันนะครับ
ค่ะ
ครับครับ
News Update ครับ
ข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะเป็นการแถลงเปิดตัวโครงการปั้นน้ำเป็นเงินปีสองค่ะปั้นคนเขียนบทนั่นเองนะคะเขาบอกว่ากระทรวงวัฒนธรรมค่ะร่วมกับมูลนิธินะคะเกียรติเจริญเอี่ยมพึ่งพรค่ะเปิดโครงการอบรมการเขียนบทภาพยนตร์ขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากประสบความสำเร็จในการทำเวิร์กช็อปครั้งแรกไปเมื่อปีก่อนค่ะโดยโครงการนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อสนับสนุนคนเขียนบทซึ่งเป็นหนึ่งในวิชาชีพที่สำคัญเลยนะคะสำหรับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ค่ะโปรเจกต์นี้ก็ได้วิทยากรนะคะระดับแถวหน้าของวงการที่กวาดรางวัลนะคะแล้วก็รายได้มามากมายทั้งพี่เป็นเอกรัตนเรือนพี่จิระมาริกุลนะคะพี่ก้องเกียรติโขมศิรินะคะและอีกมากมายเลยค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปฟังนะคะผู้จัดงานนี้พูดถึง